อยากให้พี่นิวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าทำไมเราถึงจัดแคมเปญนี้ขึ้นมาทำไมต้องแบบกินดีทุกเช้ากินมื้ออื่นได้ไหมเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ทาง ซี พี เล็งเห็นความสำคัญของมื้อเช้านะคะว่าเป็นมื้อที่สำคัญมากก็อยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ยได้มีอาหารที่รับประทานได้สะดวกนะคะ ซึ่งเราก็มองว่าไส้กรอกเนี่ยเป็นอะไรที่ทานได้ง่ายๆมากในตอนเช้านะคะ ไม่ว่าจะทานบนรถหรือว่าไปทานในที่โรงเรียนหรือที่ทำงานค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือไส้กรอก ซี พี ของเราเนี่ยเอ่อนอกจากอร่อยแล้วเนี่ยยังประโยชน์เต็มๆด้วยนะคะ คือมีโปรตีนเนี่ยในหนึ่งแพ็คมีโปรตีนถึง สิบเก้า กรัมนะคะ แล้วก็เอ่อไม่ได้ผสมแป้งนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเป็นเอ่อเมนูที่ทั้งง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ แล้วก็อร่อยนะคะ เหมาะกับมื้อเช้าค่ะ
ค่ะไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่การันตีตัวเองจริงๆเราก็ได้รับรางวัลต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณผู้บริโภคแล้วก็เอ่อนิตยสาร Marketeer นะคะ ในปีที่ผ่านมาเราก็ได้รางวัล Number One Brand นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยการันตีความอร่อยนะคะ ด้วยเอ่อรางวัล International Taste Award นะคะ ซึ่งรางวัลนี้เราส่งไปประกวดไกลถึงกรุงบรัสเซลส์นะคะ ประเทศเบลเยียมค่ะ ซึ่งเราก็ได้รับรางวัลมาด้วยค่ะ การันตีความอร่อยค่ะ
ช่วยสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคได้ไหมคะว่าเรื่องของกระบวนการผลิตหรือแม้แต่ตัวไส้กรอกเราเองที่ไม่ผสมแป้งอะค่ะ
ค่ะ ก็เอ่อไส้กรอก ซี พี นะคะ ก็มาตรฐานของ ซี พี นะคะ การผลิตเนี่ยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ตามหลักค่ะ CPF เราเน้นเรื่องของสดสะอาดปลอดภัย แล้วก็ตรวจสอบย้อนกลับได้ค่ะ
โอเคค่ะเอ่อกิจกรรมในวันนี้นอกจากจะมาจัดทัพไรเดอร์กันแล้วอะค่ะเราได้น้องดารามาร่วมด้วยจะมีแคมเปญอะไรพิเศษเพิ่มเติมไหมคะหรือกิจกรรมพิเศษค่ะ
ค่ะ ก็นอกจากวันนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ที่เราส่งเอ่อกองทัพไรเดอร์นะคะ ไปแจกไส้กรอก ซี พี กันในถึง สี่ จุดนะคะเอ่อตั้งแต่เอ่ออโศกนะคะ แยกราชประสงค์เอ่อวิทยุ แล้วก็สาทรนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ แคมเปญนี้เรายังได้รับเอ่อเกียรตินะคะ จากน้องเมกะพรีเซนเตอร์นะคะ น้องไบรท์ แล้วก็น้องวินนะคะ มาเอ่อในโฆษณาของเรา ซึ่งอันนี้ก็จะปรากฏให้เห็นได้ทั้งทางทีวี สื่อออนไลน์ แล้วก็สื่อ Out of Home ทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะเอ่อเราจะหาซื้อได้ที่ไหนหรือว่าร่วมสนุกยังไงได้บ้างคะ
ค่ะ ก็สินค้าของเรานะคะ มีจำหน่ายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ
เรียบร้อยพี่ๆสื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะไม่มีนะคะขอ